สวัสดีจ้า มาพบกับสาวภูไทอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวภูไทจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตำมะฮุ่งนะคะ กินกับเอ่อ ไอ้กุ้งนะคะได้กุ้งฝอยมามาโคนะคะ มื้อนี้ก็มากินข้าวเที่ยงนำกันนะจ้า มาลงมือตำกันเลยนะคะ กินแบบบ้านๆเฮา ก็ได้ได้กินตำมะฮุ่งแล้วนะจ้ะ กับข้าวเที่ยง ใส่น้ำปลาร้านัวๆ แล้วก็ชูรสลงไป น้ำปลาจักหน่อยๆ ไม่ต้องเยอะ นี่ค่ะบักหุ่งกับฟานไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย กินสองคนไม่ต้องใส่เยอะ แค่นี้พอ นะโคกก็ได้ เรียบร้อย ชิมสักหน่อย ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม แซ่บแล้ว อร่อยแล้ว โรยเม็ดกระถินลงไป แล้วแต่มักเด้อค่ะ อันนี้ก็ได้ เรียบร้อย อืม อืม เนี่ย ใส่จาน โอ้ย ลืมเอากุ้งมาโรย เดี๋ยวไปเอากุ้งมาโรยก่อนนะแล้วก็โรยกุ้งฝอย อ่า เรียบร้อยจ้า ส้มตำตอนเที่ยง มามามากินนำกันนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปไปไปกินน้ำเดียวบัดนี้ มาจ้า มาจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ